คุณเคยรู้สึกไหม ว่าบ้านที่เราอยู่กติกามันแปลกๆ เหมือนเล่นเกมที่คะแนนเราหายไปดื้อๆหรืออยู่ดีๆเพื่อนร่วมทีมก็ย้ายฝั่งไปหน้าตาเฉยแปดกุมภาคือวันที่เราจะมาดูกันว่าถึงเวลาหรือยังที่เราจะเรโนเวทกติกาสูงสุดของประเทศนี้ใหม่กับแคมเปญแปดกุมภากาเห็นชอบกาเห็นชอบกาเห็นชอบ ทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญหกสิบที่ใช้อยู่มันไม่ดียังไงมาดูนี่ เรามีสวที่อำนาจล้นฟ้าเลือกคนมาเป็นองค์กรอิสระได้แต่ไม่ได้มาจากเรานะเขาเลือกกันเอง แถมยังมีปรากฏการณ์สสงูเห่าชนะเลือกตั้งพรรคนั้นแต่ดันไปโผล่อีกพรรคโดยที่ประชาชนอย่างเราทำอะไรไม่ได้เลยถอดถอนก็ไม่ได้ส่วนศาลรัฐธรรมนูญกับองค์กรอิสระนั่นเหรอขยายอำนาจกว้างจนบางทีเราก็งงว่าสรุปใครคือเจ้าของอำนาจอธิปไตยกันแน่ตุ้ย คำว่าเรียนฟรีที่ไม่เคยฟรีจริงสวัสดิการถ้วนหน้าที่ยังเป็นแค่ฝันไหนจะสิทธิชุมชนที่ถูกมองข้ามโครงการใหญ่ๆมาลงพื้นที่ทีไรรับฟังความเห็นประชาชนแค่พอเป็นพิธีเหมือนมาเข้ามาเช็คอิน ท้องถิ่นอยากทำงานก็ไม่มีงบไม่มีเครื่องมือเพราะอำนาจยังถูกสตาร์ฟไว้ที่ส่วนกลาง ใครบอกฉบับนี้ปราบโกงดูคะแนนความโปร่งใสบ้านเราสิต่ำสุดในรอบสิบกว่าปี เมื่อก่อนเรายังเข้าชื่อถอดถอนนักการเมืองและองค์กรอิสระได้แต่ตอนนี้ทำได้แค่ปปชเท่านั้น แถมยังต้องส่งรายชื่อให้ประธานสภาพิจารณาก่อนแบบเนี้ย ถ้าไม่เสี่ยงฮั้วกันเหรอครับถ้าผู้ตรวจสอบกับผู้ถูกตรวจมาจากพวกเดียวกันบ้านเมืองจะเหลืออะไร ฮะ ประชามติสามครั้งใช้งบเป็นหมื่นล้านเปลืองช้าก่อนครับถ้ากกตจัดพร้อมเลือกตั้งหรือใช้เทคโนโลยีใหม่ๆงบก็ลดลงได้เยอะและถามจริงถ้ารัฐธรรมนูญใหม่ปราบโกงได้จริงเงินที่เราปกป้องกลับคืนมาได้มันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะ แถมที่ต้องทำประชามติถึงสามครั้งก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนเสนอนะแต่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดมาแบบนั้น กาเห็นชอบเท่ากับตีเช็คเปล่าฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งเลยเหรอใจเย็นครับท่านผู้ชมกาครั้งนี้แค่เปิดประตูรัฐธรรมนูญหกสิบยังอยู่ครับมันจะหายไปก็ต่อเมื่อผ่านประชามติครั้งที่สามนู่น นี่ไม่ใช่การตีเช็คเปล่าแต่มันคือการขออนุญาตเจ้าของบ้านว่าจะสร้างบ้านใหม่ไหมแก้รายมาตราเอาก็ได้มั้ง เฮ้ย ยื่นไปเกือบสามสิบร่างผ่านร่างเดียวเพราะอะไรถ้าแก้รายมาตราคนชี้ขาดคือคนในสภาแต่ถ้าทำฉบับใหม่คนชี้ขาดคือคุณผ่านการทำประชามติกลัวเปลี่ยนระบอบการปกครองมาตราสองห้าห้าล็อกไว้แข็งเป๊กครับ ห้ามเปลี่ยนระบอบการปกครองหรือรูปแบบรัฐพรรคประชาชนเขาก็ยืนยันเรื่องนี้ชัดเจนเลิกกังวลเรื่องนี้ได้เลย แก้ปัญหาปากท้องก่อนไหมรัฐบาลที่ดีต้องทำได้หลายอย่างพร้อมกันครับและเชื่อไหมถ้าการเมืองดีรัฐธรรมนูญดีปากท้องก็จะดีตามเพราะงบประมาณจะถูกใช้อย่างคุ้มค่าไม่ใช่ละลายไปกับการทุจริต ปัญหาไม่ได้อยู่ที่สันดานนักการเมืองอย่างเดียวแต่อยู่ที่กติกา ถ้ากติกาเขียนให้ย้ายพรรคกลางสภาได้เราจะได้นักการเมืองจอมต่อรอง ถ้ากติกาเขียนให้สวเลือกกันเอง เราจะได้คนที่ไม่ยึดโยงกับเรา แปด กุมภานี้อย่าให้ใครมาบอกว่าเราทำไม่ได้ กกตยืนยันแล้วรณรงค์ได้ ถ้าคุณอยากเห็นกติกาที่เป็นธรรม อยากเห็นบ้านที่น่าอยู่กว่าเดิม ออกไปใช้สิทธิ์ ออกไปส่งเสียง แปด กุมภากาเห็นชอบ เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นของประชาชนจริงๆ เอากติกาเก่าไปเก็บก่อนนะ